พระพุทธ 25 พุทธศตวรรษ เนื้อดินปี 2500 พิธีใหญ่สุดของโลกและประเทศไทย พิธีพุทธาภิเษกก็นับว่ายิ่งใหญ่และเข้มขลังสุดๆในยุคนั้น จัดขึ้นถึง2วาระ และครบถ้วนตามพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาทุกประการ วาระแรกในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2500 ณ พระอุโบสถวัดสุทัศนเทพวราม โดยนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาอธิษฐานปลุกเสก มีพระคณาจารย์มาร่วมพิธีครบ 108 องค์ วาระที่ 2 วันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 นำพระเครื่องทั้งหมดเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งในพระอุโบสถวัดสุทัศนเทพวราม มีสมเด็จพระสังฆราช กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมสมเด็จพระราชาคณะเจริญพุทธมนต์ 25 รูป พระเกจิคณาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศร่วมปลุกเสกบรรจุพุทธาคมครบ 108 รูปรวม2วาระเป็นเวลาทั้งสิ้น 6 วัน 6 คืนการจัดสร้างพระผงหรือเนื้อดิน โดยผสมด้วยเกสรดอกไม้ 108 ชนิด ตลอดจนดินจากหน้าอุโบสถจากพระอารามต่างๆ ทั่วราชอาณาจักร และผงพุทธาคมต่างๆ รวมทั้งพระผงต่างๆ แบบของโบราณและของพระอาจารย์ต่างๆ ที่สร้างไว้แต่โบราณกาล ได้ส่งมาผสมเป็นมวลสารในการสร้างพระในครั้งนี้ด้วย พระเนื้อดินนั้น สวยงามด้วยขนาดสีสันวรรณะมีหลากหลายสี โดยเนื้อดินนำมาจากทะเลสาบสงขลา ดินจากสังเวชนียสถาน4แห่ง อันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธองค์และดินศักดิ์สิทธิ์ จากสถานที่สำคัญทางศาสนา จุดที่ผมใช้ดูเป็นจุดจ่ายตังของผมนะครับ ผมจะดูพิมพ์ทรงก่อนอันดับแรก พิมพ์ทรงถูกต้องแล้ว ก็มาดูจุดจ่ายตังจุดแรกบริเวณท้องแขนตรงนี้นะครับ จะมีเส้นคมๆ1เส้น แบบนี้นะครับ จุดที่2บริเวณข้างพระพักตร์ข้างซ้ายองค์พระ จะมีเส้นคมๆแบบนี้1เส้นพลิกดูด้านข้างซ้ายองค์พระ บริเวณสังคติจะมีเป็นลักษณะเป็น2ชั้นแบบนี้ พลิกดูบริเวณมือจะมีขีดคมๆ2ขีดแบบนี้ องค์พระจะมีลักษณะดือแบบนี้นะครับ ผมเปิดแบ่งบูชานะครับ รับประกันพระแท้ หากท่านใดชอบทักหาผมได้เลยครับ หรือถ้าใครมีอยากแบ่ง ผมก็ยินดีรับครับ กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ